พี่อยากฝาก เรียกว่า วิธีหรือมุมมองที่พี่ได้เรียนรู้จากคนที่ทำอะไรสำเร็จและไม่สำเร็จ คนที่ทำสำเร็จไม่ใช่คนที่เก่งกว่า คนที่ไม่สำเร็จไม่ใช่คนที่แย่กว่า แต่สิ่งที่ต่างคือ mindset ในการมองคำว่าความผิดพลาด ถ้าน้องมองความผิดพลาดต่างกันนิดเดียว น้องจะเปลี่ยนจากคำว่า success เป็น unsuccess หรือน้องอาจจะพลิกจาก unsuccess เป็น success ได้เลย คือคำว่าความผิดพลาด จริงๆแล้วคนที่ทำอะไรสำเร็จครับเขาจะมองความผิดพลาดเนี่ยต่างกับคนที่มอง ไม่สำเร็จอะตรงที่ว่าคนไม่สำเร็จจะมองความผิดพลาดคือตรงข้ามกับความสำเร็จ เพราะฉะนั้นแน่นอนคนที่ทำอะไรไม่สำเร็จอะเขาจะกลัวความผิดพลาด เขาจะรู้สึกว่าความผิดพลาดเนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าเกิดขึ้นแล้วอะมันแย่ เขาก็จะหนี วิธีหนีคืออะไรครับ เขาก็จะไม่ลงมือทำเพราะเขารู้ว่าเมื่อไหร่ลงมือทำเขาจะทำแล้วไม่สำเร็จ แต่คนที่ทำอะไรแล้วสำเร็จอะเขาจะมองความผิดพลาดอะเป็นเหมือนเพื่อนเขาครับ มันเป็นเหมือนเพื่อนความสำเร็จ เขาจะมองว่ามันคืออยู่ข้างๆความสำเร็จ เพราะเมื่อไหร่ที่เขามองแบบนั้นนะครับ เขาจะไม่กลัว พอไม่กลัวเขาก็จะยิ่งทำทำแล้วไม่ผิดพลาดก็จะทำไปเรื่อยๆ พี่อยากบอกให้เลยว่าจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยเป็นแบบคนที่สำเร็จนะ เพราะพี่รู้ว่าน้องทุกคนเล่นเกม วิธีการเล่นเกมให้ผ่านคือการเล่นไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเล่นผ่านหรือไม่ผ่านก็จะเล่นไปเรื่อยๆถัดปะฉะนั้นพี่อยากให้น้องมองความผิดพลาดเหมือนการเล่นเกม น้องเล่นเกมไม่ผ่านก็แค่เล่นไม่ผ่าน แต่น้องยังเล่นต่อ แต่น้องจะขอบคุณมันว่าเฮ้ยทำให้เรารู้ว่าจะเล่นยังไงให้ผ่าน